สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตื่นเต้นกว่าสิ่งใดนะคะ นั่นก็คือวิกผมหน้าหวานหลากสีเข้ามาแล้วนะคะ แพมหยิบให้ดูเป็นน้ำจิ้มนะคะ เป็นตัวอย่างเล็กๆนะคะ นี่จะเป็นสีน้ำตาลทองอ่อนหรือว่าข้างบนเป็นช็อกโกแลตนะคะ แล้วปลายด้านล่างนะคะ ปลายด้านล่างเป็นสีเทาแบบนี้ เดี๋ยวแพมจะถ่ายภาพนิ่งให้ดูนะ สวยมากๆสำหรับสาวๆที่รอวิกสีอยู่นะคะ ตอนนี้แพมอยากบอกว่าเข้ามาแล้วนะคะ แม้แต่วิกน้ำตาลช็อกหรือทองอ่อนแบบว่าไฮไลท์คาราเมลรอบหัวนะคะ ก็มาแล้วนะ จึ้งมากๆนะคะ สาวๆพลาดไม่ได้นะ อีกอันนึงที่แพมอยากจะใส่มากๆ เดี๋ยวแพมจะทำคลิปให้ดูนะคะ นั่นก็คือสีแบบว่าช็อกโกแลตที่โคนนะคะ แล้วก็ปลายเป็นม่วงคาราเมล เอ้ย ไม่ใช่ปลายเป็นม่วงคาราเมล ปลายเป็นสีม่วงพาสเทล โอ้โห ตายแล้วดีใจจนแบบพูดผิดพูดถูกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยนะ ที่แพมใส่อยู่นี้จะเป็นน้ำตาลช็อกนะคะ แล้วก็ปลายคาราเมลนะ มีทั้งหมด 4 เฉดสีนะคะ ที่มาใหม่แล้วไม่รวมกับหน้าหวาน original ด้วยนะ เพราะฉะนั้นสาวๆต้องไม่พลาดนะคะ